หุย อะไรวะพวกมึงอะเดี๋ยวนะ
แต่เกมเมื่อกี้นี้ stream อยู่ลบออกจาก stream ไปนะ
กี้เนี่ยอย่าไปเผยแพร่ใช่ป่ะเผยแพร่นี่คือฟ้องตำรวจเลยนะแจ้งตำรวจเลยนะ
เออ เมื่อกี้นี่วอร์ม
โอ้เยอะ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 เฮียป่าให้มาอีกแล้วเหมือนเกมเมื่อกี้เลยใช่ไหมเนี่ย
มาดิ
อ้าวเป็นที่ไหนอะ ไอ้กล้องสองตัวนะกล้อง
เออไม่เกินห้าตัวไม่เกินห้าตัว
เอาวะมึงโดนกล้องกูแน่ไอ้กล้องสองตัวนะกล้องสามตัวแล้วโอ้ เฮ้ยเป็นด้านเก่งว่ะ ด้าเก่งกันนะเนี่ย
เออไม่ทันอยู่วะ
ใครมันบ่นอะไรวะ เรื่องแบบ เฮ้ย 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 เฮ้ย
เล่นยากแต่มันมาเวท
ไม่ 500กับคนนั้นมันมีโค้ดด้วยว่าเกมนี้มันมีคนบ่นแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอยู่อะใครวะมุลาดอะไรกันนักกันหนา
เอามันเต็มเลยเฮียแต่ทีมเราไม่มีใครมาเลยเล่นลำบากเลยเฮียเจอทีมมันซ้อมดีจัดเลย
เฮ้ยสลับป่ะสลับได้นะ
อย่าเพิ่งดิทีมโดนเวทอยู่เนี่ย
ใครวะ อ๋อเอกตาย
แต่เป็นซ้อนอยู่นะซ้อมดีเฮียทีมแม่งจะมากันไวที่ไหน
เออเหี้ยทีมเราไม่ซ้อนเลยวะมา
ก็ไหนโดนเวทจนตายไม่รู้จะตายยังไงเนี่ย
ใช่ป่ะเออโดนเวทอยู่ เอ้ยไม่ตายไงแล้วเหี้ยแม่ง โดน ที่ไม่มีใครสนใจเลยตัวเนี้ยประตูมาดิกระเดินติด เอ้าเฮียมีตัดเลือดนะมีตัดเลือดนะ ไม่ตายแล้ว เฮ้ยช่วยกูสิช่วยกูสิเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮียเติมเลือดหน่อยเอาดิเอาดิกระต่ายเอาดิกระต่ายดิเออกระต่ายต้องได้ฆ่านะ อ้าวกระต่ายไม่ตายเอ้ากระต่ายแม่งไม่ได้ฆ่ากาลีเลยนะเมื่อกี้เนี่ยไอ้กล้องคืออะไรอะเมื่อกี้เนี่ยกาลีจะตายอยู่แล้ว
ก็ไอ้เลสเตอร์มันมายกอ่ะ
เฮ้ย
มันซ้อมดีจัดเลย
จึกเลยวะ เฮ้ยเฮียหลบอีก ยกอะไรมึงมัวเปล่า อุ้ยอุ้ยเอาไอ้เต้ไอ้เต้เอาเหวอเหวอไอ้เหี้ยนี่เหวอ
เออซ้อมดีเลสเตอร์มันเล่นดีอ่ะ
เหรอลิเตอร์มันเล่นดีอะ เอาลิเตอร์เอาลิเตอร์เดี๋ยวกูโดดให้เดี๋ยวกูโดดให้เฮ้ยเหี้ยมานี่ โดดได้เหรอ หนีหนี มีตันเลือดอยู่ ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาช่วยมันหน่อยดิเฮ้ยมาหลอดเนี่ยมันบู๊อยู่เนี่ยแล้ว
กูโดนตีอยู่เนี่ยโอ้ตายแล้วไม่มาเลยเหี้ยสู้ไม่ได้มันป้าไม่โยกูไม่ช่วยมาหลอดเลยเหี้ยกูเซ็งเลยไม่ช่วยมาหลอดเลยอะไรวะ
เออ
ได้มันตวง
สวยว่ะ
ตัว เออเนี่ยแค่นี้เองเอาวะไปแล้ว
เฮ้ยได้ได้ได้
ไอ้กูโดนให้กูโดนให้เฮ้ยโดนโดนโดนสวยสวยตายมาเลยตายมาเลยเออ กวนตีนเหรอ เหี้ยเตะเตะ โอ้โหโดนไอ้เหี้ยเนี่ย ที่มันตีแรงนะวะเฮ้ยตีโคตรแรงเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ไหวแล้ว ไอ้มันจะตายกันอยู่แล้ว มึงการคลิปเลยเหลือ2 คนนะ โอ้โหเหี้ยละ ทีเดียวปัดโอ้โหไม่ทันเอ้ย หุยเหี้ยอะไรวะพวกมึงอะ
หมด
เดี๋ยวนะกูไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมเฮ้ยมึงไปโดนใครมาวะเมื่อกี้อะมึงไปโดนใครมาฮะ
ด้วย โอ้ย สลิปเปอร์มันไล่ไง
เหี้ยอะไรมันทำพวกมึงขนาดไหนหรอ
เดี๋ยวนาเล่น carry ผมรู้ว่านาถนัด carry ชวนผมมา
กูชวนมึงอะมึงเล่นอะไรเป็นโอ้โหแม่ง
เออเล่นเซนชวนมา
ไม่มึงเล่นอะไรเป็นมึงเล่นอะไรเป็น
เดี๋ยวเล่นเมจให้
มึงเล่นอะไรเป็นเนี่ย
เมจ
มึงเก่งตำแหน่งอะไรมึงเก่งตำแหน่งอะไร
เมจกับออฟ เมจกับออฟ
มากูให้มึงตังมาไอ้กล้องมึงเก่งอะไรสุดในชีวิตเนี่ยมึงเอาตัวนั้นแหละ offlane มึงอะเฮ้ยมึงเล่น mage ได้ใช่ป่ะไอ้กล้องไหนดูดิอ๋อ mage 1,300นี่ไงไม่ถนัด
เล่นตัวอะไรอ่ะ
carry อะมึงเล่นไป 3,000 เกมเลยนะเนี่ย 3,400 เกมนี่มึงไม่ถนัดเหรอ
มันก็ถนัดแต่มันไม่สุด
อ๋อนี่ขนาดไม่สุดแล้วเนี่ยนี่ขนาดมึงไม่ถนัดนะไอ้สัตว์มึงดู carry 3,400เกม mage อ๋อ
ที่จะเมจตัวอะไรดีอะ
3,000 เกมนี่คือไม่สุดใช่ไหมหรือว่าไปเล่นธรรมดาเล่นกับน้องอย่างนี้มาเหรอ
เดี๋ยวเล่นกับน้องแต่เกมเมื่อกี้นี้ stream อยู่ลบออกจาก stream ไปนะ
กี้เนี่ยอย่าไปเผยแพร่ใช่ป่ะเผยแพร่นี่คือฟ้องตำรวจเลยนะแจ้งตำรวจเลยนะ
เออ เมื่อกี้นี่วอน
เฮ้ยถอยดีกว่า โอ้เยอะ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 เฮียป่าให้มาอีกแล้วเหมือนเกมเมื่อกี้เลยใช่ไหมเนี่ย
มาดิ
อ้าวเป็นเฮียอะไรอ่ะ
เฮ้ยเหี้ย
โดนอะไรอ่ะ
อันตี
เอาอีกแล้วเหรออ๋อนี่ตัวแรกไม่เป็นไรมันโดนตีไงมันไปยืนในหญ้าอยู่แล้วไง
เออ ไม่ได้มองด้วยนะ
อ๋อไม่ได้มองด้วยเอาละไอ้เหี้ยหนึ่งตัวไอ้กล้อง <laughs> มึงเอาแล้วนะไอ้เหี้ยนี่หนึ่งตัวนะไอ้สัตว์นับด้วยกล้องตายกล้องอย่าตายนะกล้องไอ้กล้องอ๋อไอ้กล้องกูไปแล้วไอ้เหี้ย ไอ้กล้องสองตัวนะกล้อง
เออไม่เกินห้าตัวไม่เกินห้าตัว
ไม่เกิน5 ตัวนะ
ตั้งสติก่อนเงียบ
เอาจริงแล้วป่ะต้องเงียบหน่อยนะสมาธิมาแล้วเอาวะมึงโดนกล้องกูแน่ไอ้เหี้ยพวกมึงอ่ะเต็มตัวเลยทีมนู้นนะมึง กระตุกหนวดเสือ กล้อง3 ตัวแล้วไอ้สัตว์ โอ้โห ตัวเหรอวะ
ตัวมันได้เปรียบนะเว้ยจริงๆอ่ะ
ก็ว่ามึงยังไม่ได้เล่นตำแหน่งที่แบบของจริงเลยไอ้กล้อง เอาไหม มาไอ้กล้องมาเอาจริงแล้วเกมนี้ เฮ้ยกล้องดูดีนี่ว่าเกมนี้มีตีตัวลงตัวเล็กด้วยว่ะเอาวะ เชี่ยกล้องแม่งได้เวลาแล้วนี่กล้องจับตัวที่ถนัดที่สุดในเกมมาแล้ว
ตีมังกรอยู่นะ
ตายพวกมึงตายแพ้แล้ว ไม่รอดแพ้แล้วอันเนี้ยแพ้แล้วนะครับเฮียแพ้แล้ว แพ้แล้วแพ้แล้ว เฮียไม่ตาย คุยเอ้ย ห่วยไอ้กล้องแม่งเล่นดีเลยเกมนี้ ไอ้เหี้ยกล้องแม่งเล่นดีนะไอ้กล้องตาย3ตัวเอง ไม่แพ้เพราะมึงเนี่ยแพ้เพราะลิงอะรู้ป่ะลิงโดนไป7ตัวทำไมดิกล้องโอ้ตายแล้วไอ้กล้องเหลือปลาไอ้กล้องมึงป่าไปกล้อง ถึงเวลาแล้วไอ้กล้องฮัลโหล เราแพ้เพราะป่าไอ้กล้องมึงฟังกู เล่นกันดีหมดแล้วเนี่ยเหลือป่าตัวเดียว ดูเกมนี้นะ ไอสัตว์เละเหมือนเดิมมาเลย อ้าวไอสัตว์เฮ้ยมันตัวเดียวเอ้าเฮ้ยไอ้กล้องมีเหรอ
ระวังเฟน
จะเป็นมาตายเลยโอ้โหตายคู่เลยคู่เยี่ยมด่ามึงอีกแล้วไอ้กล้องคุยเอ้ยทำไมไอ้กล้องอะ เกมดิไอ้กล้อง โอ้ยกล้องไม่น่ารอดไอ้เหี้ยไอ้กล้อง เรียบร้อยข้างกูแม่นมากไอ้เหี้ยกี่เนี้ย เอาหัวไปเอาหัว เฮ้ยแม่งเอาใหม่ดิไอ้สัตว์มึงเล่นจนกว่าจะชนะไอ้กล้องมึงห้ามนอนนะไอ้กล้องมึงต้องนอนนะไอ้สัตว์กูจะให้มึงจนกว่าจะชนะมาใช่ป่ะ
เฮ้ยเอาจริงเหรอเราไม่อยู่
กู กล้องโดนแล้วไอ้เหี้ย ไอ้ยอยตายยอยตาย ดูดคุยอะไรวะ โดน ยี่นี่ตายแล้วยี่นี่ตายแล้ว พอเล่นกล้องยา ในป้อมได้ในป้อมได้หมู่ในป้อมได้หมู่ในป้อมได้ ยังไม่ได้ไอ้สัตว์พะโลโอ้โหกูตายเลย โดนไปสี่ตัวเลย
อืมอืม
โดน6 ตัว
เอ้ยเอ้ยมันออกมาคีปมาอีกแล้ว
7 เฮียนี่ขนาดลาวิวเนี่ย
โอ้ย
กล้องมองของพี่ไอ้สัตว์
เออ เออ เออ
2 ชั่วโมงแล้วกูยังไม่ชนะเลย
เออ
เอามาต่อไปไอ้เหี้ยไอ้กล้องมึงมามึงต้องเลิก
เออ
มึงไม่ต้องเลิกไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องหยุดมึงหยุดไม่ได้แล้วถ้ากูหยุดกูจะตามมึงยันบ้านเลยคือมึงต้องเล่นจนกว่าจะชนะไอ้กล้องรู้ป่ะ
อืม
เออเหี้ยเอ้ยนี่
อืม
ถอยหลังเข้าคลองเลยนี่ว่าคอม3แล้วไอ้กล้องคำว่าสายตากล้องหลอกกันไม่ได้
ผมเล่น
ไอ้กล้องมาไอ้กล้องเล่นโจ๊กเกอร์แล้วไอ้กล้องไม่เอาจริงแล้วไอ้กล้องบอกโจ๊กเกอร์นี่กูถนัดที่สุดเลยมากล้อง นะ กล้อง ไอ้กล้อง
เมดหายเมดหาย
อ้าวไอ้กล้องไปไหนวะ กล้อง
เฮ้ยอยู่นี่
ต่อเลี้ยวหาย
เถิมหน่อย ไปนู่นแล้ว อ๋อกลับฟาร์ม กลับฟาร์มทำไมล่ะจ๊ะเอ้ามึงปล่อยมังกรตรงกลางทำไมวะ ไม่ปล่อยมังกรวะเนี่ย
เดี๋ยวมันจะหมด
มันจะหมดแล้วมึงไม่ปล่อยที่อื่นแล้วเฮ้ยเฮ้ยกีฬามากีฬามาเฮ้ยเฮ้ยกีฬาเฮ้ยโอ้ โอ้ กีฬา โอ้ ย
อืมอื
ダメだね。ダメよ。ダメだよ。あんたが好きで好きすぎてเมื่อไหร่กูจะชนะวะกูจะได้ไปทำอย่างอื่น กูเล่นกับมึงมา จะ3 ชั่วโมงแล้วมึงรู้ป่ะยังไม่แพ้ยังไม่ชนะเลยเนี่ยไอ้เหี้ย นะกูเล่นกับมึงกูยังขาดทุนเลยกูชนะเกมเดียวกูขาดทุนแล้วไหมกล้องเฮียคอมมาหลอดดอ เฮียคอมไม่เอาจริงแล้วว่าไอ้สั้นโปสู้ได้ทุกตัวเลยเนี่ยในเนี่ย เฮ้ยไอทีก็ดีไอทีดีไอทีตีทุกตัว ฟ้องแม่งตัวไอ้ฝั่งนู้นอ่ะ นั่นแหละมาเลยโอ้โห
มึงยังไม่เกิดเหรอวะ ฮะ
กูเกิดแล้วไอ้สั้น เกิดใหม่เนี่ยไปเล่นเกมหน้าไอ้เหี้ย เกิดไปทั้งทีก็ตายอ่ะแหละ เอาใหม่สิมึงไปโลม ไปโลม ถ้าไม่โลมกูจะต่อยมึงแล้วเนี่ยมึงโลมเลย มาไอสัตว์มึงไปยันตี 5ไอสัตว์5 ทุ่มเลยกูยังไม่ชนะเลยจนกว่าจะเล่นไก่กล้องได้ชนะ มึงรอกู อ้าวไอ้เฮียอยู่นี่ มึงเป็นควยอะไรมึงเอาไปเลยชุดหนึ่ง
ด้าหายนะ
กดหรอ
ด้าหายนะ
ตายอ๋อ double kill เป็นไงล่ะเล่นอาราม double kill ไอ้สัตว์ เนี่ยไหมไอ้กล้องเล่นแทงโคตรดีนี่ถ้ามึงเล่นแทงตั้งแต่ตอน2 ทุ่มนะชนะเป็น10ไอ้นี่แล้วเนี่ย10 เกมแล้วเนี่ยอ่ะไอ้กล้องมีจับป่ะ จับเลย อย่าเพิ่ง ไปจับในป้อมได้นะไอ้กล้องจับในป้อมได้ จับใครวะ เออนี่เห็นไหมไอ้กล้องไอ้ขี้มึงลงโคตรโหดนะฮะมึงดูดิ
จับอยู่ก็
มึงเล่นดีขนาดนี้เห็นป่ะกล้องล่างทองไอ้สัน แพ้10 เกมติดได้ skin ทองมากล้องเจอชาวซุปเปอร์กล้องกู ชาวไซกล้องไอ้เหี้ยไอ้กล้องไอ้กล้อง เออ กล้องเอาไอ้เหี้ยได้มา
ด้าร้องไอ้ด้า
อ้าวยี่นี่กูยิงฟรีเลยกูยิงฟรีเลย เออเนี่ยไอ้กล้องมึงเล่นดีเกินแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยต้องลงโปรลีกเฮ้ยต้องลงโปรลีกแล้วว่ะไอ้สัตว์ต้องลงโปรลีกแล้วสามป้อมเลยสามป้อมเลยไหนก็ชนะได้ต้องสามป้อมเลย เฮ้ยสกัดไอ้ที่มึงตายนะกล้องไปไหนวะกล้องจับดิเออเนี่ยเห็นไหมนี่เล่นลมตรงนี้อย่างไอ้กล้องนี่เห็นไหมดูอ้าวเหี้ยรอด เหี้ยมันรอดกล้องล้างดิ เออกูยิงให้มันยิงตายหมดเลยเพลงต้องมาแล้วไอ้เหี้ย เอาละครับได้ Dark Slayer กันมาแล้วก็ตอนนี้ครับหลังจากที่เราเล่นกับไอ้กล้องมา3 ชั่วโมงครึ่งครับไม่น่าเชื่อเลยครับเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับเนี่ยกับการเล่น เกม โอ้โหเล่นมา3 ชั่วโมงครับ3 ชั่วโมงครึ่งด้วยไม่ใช่3 ชั่วโมงธรรมดา3 ชั่วโมงครึ่ง แล้วเขาจะทำได้หรือเปล่าครับ กล้องน้อยปอประมุขตีนะครับตอนนี้กล้องบอกอยากจับสักทีให้กล้องจับให้กล้องทัช ให้กล้องจับให้กล้องทัชสักทีนี้แล้วก็เรียบร้อยไปเลยครับตายไป2 ตัวโอ้โหบอกแล้วไงกล้องเอาแม่งจริง ฆ่ามันนี่ โอ้โหหายไปเลยครับสุดยอดกันเลยทีเดียวครับแล้วก็มันลมทีเดียวชนะไปเลยหรือเปล่าแล้วยังไงดีโดนทุบโดนต่อยเอากูตีดิครับ ประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ ไอสัตว์ชนะสักที ในที่สุดก็ชนะแล้วก็เล่นไก่กล้องเยี่ยมมากเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเห็นไหม เห็นไหม บอกแล้วมึงต้องโลมไอ้กล้องมึงต้องโลม กล้องมึงจำไว้นะมึงเล่นคนอื่นมึงไปเล่นโลมดีกว่า เล่นโลมทราบ บอกแล้วไงต้องเล่นโลมคะแนนเยอะกว่ากูด้วยเห็นไหมมึงต้องเล่นโลมมึงเห็นไหม มึงต้องเล่นโลม ไอ้เหี้ยกูให้มึงดูสถิติ มึงดู เล่นไงกล้องมึงดู คุย